ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเดินหน้าฆ่า Kawasaki ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2564 Honda ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทย ด้วยการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์3รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR 500R CB 500F และ CB 500X ปี 2022 โดยได้รับการติดตั้งชุด upside down หน้า และดิสเบรกหน้าคู่เป็นครั้งแรก ประกาศราคาแบบ shock price CBR 500R 219,800 บาท CB 500F 214,700 บาท และ CB 500X 224,900 บาท ซึ่งเป็นราคาเท่าเดิมเท่ากับโมเดลปีที่ผ่านมา ผมได้บอกไปแล้วครับว่า การเปิดราคาครั้งนี้ของ Honda เป็นการท้าชนกับทุกค่าย โดยเฉพาะ Kawasaki นั้นโดนเต็มๆมาตลอดในช่วง 9 ปีที่ผ่านมา เริ่มจากการเปิดตัวสปอร์ต 500 ซีรีส์ทั้ง 3 โมเดลครั้งแรกในเมืองไทย ช่วงปลายปี 2555 ซึ่งการเปิดตัวในคราวนั้น ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบิ๊กไบค์ของเมืองไทย เพราะว่านั่นคือครั้งแรกของ Honda ที่มีการใช้เมืองไทยเป็นฐานผลิตรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ และส่งไปขายอย่างทั่วโลก โดยเป็นการเสียบล่าง Ninja 650 และ ER6N ของ Kawasaki รวมถึงตบบน Ninja 300 และ Z300 ในเวลานั้น แต่ปรากฏว่าหมัดชุดแรกของ Honda ไม่สามารถทำอะไร Kawasaki ได้มากนัก ถัดมาไม่ถึง 2 เดือน Honda ได้เปิดตัว MSX 125 เป็นครั้งแรกในเมืองไทย ช่วงเดือนมกราคม ปี 2556 ซึ่งการเปิดตัวคราวนั้นเป็นการท้าชนกับ KSR ของ Kawasaki โดยมีการสร้างจุดเด่นที่เหนือกว่า KSR มากมายถึง 10 จุดบนตัวรถ ส่งผลให้ KSR เริ่มถดถอยจากตลาดเมืองไทยนับตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าภายหลังจะมีการปรับเป็น Z125 ก็ถูก Honda ตบอีกครั้งหนึ่ง เป็นการปิดฉากรถมอเตอร์ไซค์แบบมินิสปอร์ตหรือ mini motard ของ Kawasaki ไปอย่างน่าเสียดาย ถัดมาในช่วงปลายปี 2556 Honda จัดหนักจัดเต็มอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเปิดตัวรถบิ๊กไบค์ขนาดกลาง CBR 650F และ CB 650F เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 650 cc โดยเปิดตัวในงาน Motor Expo 2013 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2556 ซึ่งการเปิดตัวคราวนี้เป็นการท้าชนกับ Ninja 650 และ ER6N ส่งผลให้ Honda สามารถขึ้นมายืนที่ 1 ในตลาดบิ๊กไบค์ของเมืองไทย ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดของ Honda กับรถบิ๊กไบค์ในเมืองไทยก็คือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการเปิดรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกันทีเดียวถึง 5 รุ่น ประกอบไปด้วย CBR 650R CB 650R ที่มีการปรับโฉมใหม่ ติดตั้ง Upside Down หน้าเป็นครั้งแรก รวมถึง 500 ซีรีส์ทั้ง 3 โมเดลก็คือ CBR 500R CB 500F และ CB 500X ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเมืองไทยเป็นอย่างมากในเวลานั้น และเป็นการปิดฉาก Ninja 650 Z650 ของ Kawasaki ในเมืองไทย ซึ่ง Kawasaki นั้นเหลือเพียง Ninja 400 และ Z400 ที่ยังคงมียอดขายสูงสุด อันดับ 1 และอันดับที่ 2 ของ Kawasaki ตลอดช่วงเวลา 4 ปีที่ผ่านมา มาถึงวันนี้กับการเปิดตัว CBR 500R CB 500F และ CB 500X ปี 2022 ที่ได้รับการติดตั้ง Upside Down หน้าและดิสเบรกหน้าคู่ แต่ว่าราคานั้นยังคงเท่าเดิม ซึ่งเป็นความตั้งใจของ Honda ในการท้าชนกับ Ninja 400 และ Z400 ที่ต้องบอกเลยครับว่าน่าเป็นห่วงอย่างมากกับ Kawasaki ในช่วงปี 2565 ที่จะมาถึง โดย CBR 500R นั้นมีราคาแพงกว่า Ninja 400 เพียงแค่ 9,400 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Ninja 400 SE จะแพงกว่าเพียงแค่ 3,600 บาท แต่ถ้าหากว่าเทียบกับ Ninja 400 High Grade ปรากฏว่า CBR 500R มีราคาถูกกว่าถึง 7,000 บาทด้วยกัน ส่วน CB 500F จะมีราคาที่แพงกว่า Z400 18,500 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Z400 SE จะแพงกว่าเพียง 9,000 บาทเท่านั้น ส่วน CB 500X Sport Adventure ถ้าเปรียบเทียบกับ Versys 300 รุ่น City ราคาจะแพงกว่า 15,000 บาท ก็จะเห็นว่าทั้ง 3 โมเดลนั้นมีราคาที่แพงกว่าคลาส 400 และ 300 cc ของ Kawasaki เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งก็คาดได้ว่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขายของ Kawasaki ในปีหน้าอย่างมากมายทีเดียว หรือแม้แต่ Ninja ZX25R SE 4 สูบเรียง 250 cc ที่วางราคาไว้ 269,000 บาท ก็จะเห็นว่า CBR 500R มี Upside Down หน้าเหมือนกัน แต่ว่ามีดิสเบรกหน้าคู่ที่แตกต่าง และก็ราคาที่ถูกกว่าถึง 49,200 บาท ต้องบอกเลยครับว่าทุกโมเดลของ Kawasaki ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถูก Honda เสียบล่างตบบนมาอย่างต่อเนื่อง และในคราวนี้ผมมีความเชื่อครับว่าทั้ง Ninja 400 และ Z400 จะถูกกระทบอย่างรุนแรงในช่วงปีหน้า และส่งผลให้ยอดขายของ Kawasaki ในปี 2565 นั้น จะตกต่ำลงไปอีกยิ่งกว่าปีนี้ ตลอดช่วงเวลา 9 ปีที่ผ่านมา Kawasaki นั้นโดน Honda เดินหน้าท้าชนตลอดเวลา หนักที่สุดก็คือ KSR และ Z125 มาถึงวันนี้ Ninja 400 และ Z400 จะเป็นศึกครั้งสุดท้ายของ Kawasaki ในเมืองไทยหรือไม่ แม้ว่า Kawasaki นั้นจะมี ZX25R SE 4 สูบเรียง 250 cc รวมถึง ZX4R 4 สูบเรียง 400 cc ที่มีกระแสข่าวว่าจะตามมาเร็วๆนี้ แต่ด้วยราคาค่าตัวที่ค่อนข้างสูง ส่งผลให้ตลาดนั้นยังไม่เกิดการตอบรับที่มากพอ เราจะมาดูกันครับว่า Sport 500 Series ทั้ง 3 โมเดลของ Honda จะส่งผลกระทบต่อค่ายอื่นอย่างไรบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ